ก็ที่นี่เขาจะมีแบ่งโซนนะ เป็นตัว อักษร A ถึงไม่รู้ไปถึง Z หรือเปล่านะครับ ร้านที่ผมจะไปนี่อยู่เบอร์ M ต้องเดินมาทางนี้ เอาละไปดูกันนะครับ ก็ลึกอยู่นะฮอลล์ค่อนข้างใหญ่กว้างใหญ่นะ ก็มีกลุ่มเจ้าหน้าที่ เบอร์ M เดี๋ยวเดินรอบนอกก่อน อ๋อเจอแล้ว ใกล้ๆสุดแล้ว จบที่ตัว N นะครับ อ๋อมีมีไปต่อมีไปต่อเยอะมาก ไม่ใช่จบแค่นี้ แต่มันโดนไอ้นี่ขั้นกลางผมนึกว่าจบแต่ยังไม่จบ N M อ๋อ ได้ยินเสียงดนตรีไทยไกลๆด้านนู้น ตามหาร้านคุณบุญธรรม เขาบอกว่าอยู่กลางกลาง ตรงนี้เป็นพวกจังหวัดชลบุรี
เรียนผู้ทำงานทุกท่านโปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือทรัพย์สินมีค่าของท่านในขณะเลือกซื้อสินค้าภายในงานขอบคุณค่ะ เรียนผู้ทำงานทุกท่านโปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ
ร้านนี้ลพบุรี ศิลปะในกรอบรูป เขาบอกอยู่หัวมุมมุมคงต้องไปอีกหน่อย ร้านนี้ อ๋อ ไรชาวังพุตาน นี่เขาแต่งตัวเป็นชุดนี้ นี่ร้านนี้จะแต่งตัวอย่างนี้ตลอดเลยเหรอครับ <laughs> แล้วมาจากดอยอะไรครับเนี่ย จังหวัดอะไรเอ่ย เชียงราย อ๋อ มีร้านดนตรีทางนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเป้าหมายของผมก่อนนะ เป้าหมายของผมคือการตามหาร้าน
ขนมปังสดใหม่จากเตานะคะยังมีบริการอยู่ภายในร้านของเรานะคะ
ตรงนี้เป็นขนม
เป็นปังนุ่มนะคะไส้เยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ นี่โอท็อปนครปฐม
เรียนเชิญได้เลยนะคะคุณพี่
จังหวัดนครปฐมเหรอครับ
นครปฐมค่ะเขตเดินนครปฐม
บ้านเดียวกันเลยครับ อยู่ที่อำเภออะไรครับ
ค่ะ อันนี้เป็นของเขตเดินนครปฐมอะค่ะ อยู่ทุกอำเภอเลยค่ะพี่
อ๋อ มารวมกันในนี้ หลายเจ้ามารวมกันหรือไงครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วังตะกู อ๋อ ผมอยู่ในเมืองครับ
อยู่นอกเมืองค่ะ วังตะกูค่ะ
ครับ ไม่ไม่ผมผมอยู่ในเมือง
เรียนเชิญได้เลยนะคะ อันนี้ปังนุ่มไส้เยอะนะคะ
<laughs> อันนี้ฟังชื่อแล้วเหมือนอยู่ในวังเนาะ แต่ไม่ใช่วังแท้นะ <laughs> วังตะกู
วังตะกูค่ะ
ทำไมถึงตะกูแปลว่าอะไร คุณป้ารู้ไหม
เอ่อสมัยก่อนมีต้นตะกูเยอะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมี
อ๋อ คือว่า มีต้นตะกูเยอะเขาเลยเรียกว่าเป็นวังนะครับ แต่ไม่ใช่พระราชวังแน่นอน
เขามีวังน้ำวนค่ะ
ครับ เป็นไงครับ นี่วันที่เท่าไหร่แล้วครับ
วันนี้วันที่
ขายดีไหม ไม่ไม่จัดเปิดงานมากี่วันแล้ว
อ๋อเปิดงานมาเมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อ สองวันเองนะ อ๋อ ขายดีนะครับ ครับผม ไปก่อนนะครับ
เมื่อวานดีกว่านี้
ผมหา อ๋อ เจอแล้ว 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 หาหาร้านที่รู้จักอยู่ ก็เดี๋ยวให้ดูนะ เจอร้านคุณบุญธรรมแล้วนะครับ จังหวัดพะเยา ก็เขายังไม่เห็นผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับ ไม่มีมือไหว้นะ จริงๆเขาเป็นน้องอายุเท่าไหร่ เป็นน้องผมเนี่ย ผมสี่สิบสี่
ผมสี่สิบ
สี่สิบ คุณบุญธรรม อ่า มีขาตั้งกล้องมาแต่ยังไม่ได้ตั้ง มือถือของอยู่ เอาของมาฝาก เพลงสองชุด ผลงานผมครับ อ่า รับรับด้วย รับด้วยนี่ เอาเพลงมาฝาก ครับครับ ผลงานเพลงของผม ผมเป็นนักแต่งเพลง
เมืองล้านนาเลยนะ
อ่า นี่เป็นเพลงชุดสนุกสนุกนะครับ
คำเมืองล้านนานะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงบ้าง ผมสั่งปั้นหัวสองหัวยังไม่ได้ทำ
นะ
เริ่มยัง
สถานที่แทบไม่มีเลยครับสถานที่แคบ
<laughs> อ่ะ พาพาพาเที่ยวร้านแป๊บหนึ่งเลย ไปลง YouTube เลย เชิญเชิญเชิญ แนะนำสินค้าหน่อยแล้ว
ได้ได้ครับ
นี่มาจากพะเยาเลย อำเภออะไรนะครับ
อำเภอแม่ใจครับผม
รู้จักทางสายโทรศัพท์มาหลายครึ่งเดือนได้นะ เป็นเดือนนะเป็นเดือนสองเดือน
ครับผม เป็นเดือนเดือนกว่า
อ่า เดือนกว่านะ ผมผมได้คุยกับคุณบุญธรรม
บุญธรรมครับ
นามสกุลอะไรนะ
ใจเที่ยง
ใจเที่ยงนะครับ ตอนนี้กี่โมงนะ เกินเที่ยงยัง <laughs> อ่ะเชิญเชิญแนะนำผลงานเอาของไปวางก่อนได้นะครับ
เกินตอนนี้ตอนนี้เกิน
อ่า เดี๋ยวได้คุยกัน ก็เดี๋ยวให้คุณบุญธรรมนะครับ พาเที่ยวชมร้าน อ่าเชิญหน่อยเชิญหน่อยเจ้าของร้าน พอดีผมก็ชอบงานประติมากรรม
อันนี้นะครับอันนี้เป็น
อ่าพูดพูดดังๆนิดหนึ่ง
อันนี้นะครับนี่เป็นงานปั้นจากไม้ไผ่นะครับ
อ่า ครับผม
งานปั้นจากไม้ไผ่สีสุก
ครับครับ
ครับเป็นฝุ่นไม้แล้วมาผสมกาวที่ใช้ปูปาเก้สูตรพิเศษนะครับ
อืม ครับครับ
อันนี้เป็นหลากหลายต่างๆครับเกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับสัตว์ในหิมพานต์ครับผม
อืม
ทั้งมีทั้งพญาครุฑ
ครับ
ไอ้สิงห์มังกรพญานาคแล้วก็นกอินทรี
อ่า
ช้างมีมีสัตว์แทบทุกอย่างเลยครับผมที่ที่ต้องการสั่งอย่างงานไอเดียก็มีนะครับ
อ๋อ ขี่ควายประยุกต์
ที่ ที่ทองเหม็นพี่ทองเหม็น
อันนี้ อ๋อนั่นพี่ทองเหม็นอ๋อคุณทองเหม็นนะครับ
เอ่อกี กีบุญลือ
มาจากสมัยอยุธยา
ใช่ครับ
กับควายสองตัว
ใช่ครับ
แต่พอมายุคนี้นี่โดนประยุกต์ไปแล้ว
แล้วเอาขวานแขวนไว้ข้างหลังแล้วทีเนี้ยถือไก่เอา
<laughs> อย่างนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ประมาณพันเก้าร้อยบาทครับ
พันเก้าร้อยบาท อ่า ผมก็ไทยช่วยไทยนะ
ครับผม
คุณบุญธรรมเชิญเลย ถ้าถ้าเกิดว่าคนอยากจะอุดหนุนเนี่ย ไม่เจอในงานเนี่ย อ่า บอกแนะนำตัวที่อยู่โทรเบอร์โทรอะไรแนะนำได้เลยครับ
อ๋อ ให้มาเบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดนะครับ
ครับ
หน หนึ่งแปดสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
ครับ โอเค คุณบุญธรรมใจเที่ยง
ครับผมบุญธรรมใจเที่ยง
ช่อง YouTube Sithichok เก้า นะครับ
ใช่ครับ
อ่า แนะนำสินค้าโอท็อปภูมิปัญญาชาวบ้าน
โอเคครับผม
ประสบการณ์กี่ปีครับ
ยี่สิบสี่ ปีครับผม
ยี่สิบสี่ ปีไม่ธรรมดาที่ผมเคยรู้เป็นอดีตช่างทองและทำอะไรหลายอาชีพมา
ใช่ครับผม
ครับ ไม่ธรรมดา ต้องบอกว่ามีประสบการณ์โชคโชน ใช้คำนี้ได้เลยใช่ไหม
โชกโชน <chuckles>
อ่าโชว์โชว์นำบัตรหน่อยโชว์นำบัตรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู
อันนี้ครับผมนามบัตร
อ่านี่นะ
นามบัตรนะครับบุญธรรมใจเที่ยงนะครับ
อ่า นี่นะครับนี่นะครับ ใครฟังไม่ทันนี่ดูดูนะ เบอร์โทรนี้นะ อ่าอาจจะเห็นเบอร์เบอร์นี่มันสะท้อนแสงโอเค
โอเคครับผม
แล้วราคาตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ในงานนี้
ราคามีประมาณ
ชิ้นเล็กสุดราคาเท่าไหร่
สามร้อยห้า
อ่ะอันไหนครับ อันไหนครับ
ชิ้นเนี่ยครับผม
เขาเรียกว่า
สิง สิงครับผมนี่สิง
สิง ทางล้านนา
สามร้อยสิงทางล้านนาครับ
หรือว่าเป็นสิงห์ประยุกต์ครับ
สิงล้านนาครับผม
สิงห์ล้านนา
ครับผมสิงสี่ขวัญนะครับเนี่ย
วางอยู่บนไม้อะไรครับ
ไม้สักทองครับผม
ไม้สักทอง อันนี้เป็นงานปั้นแล้วลงด้วยสีอะไรเนี่ย
งานปั้นลงด้วยสีอะคริลิก เคลือบ
สีอะคริลิก
เคลือบเงาด้วยวานิชครับผม
เคลือบเงาด้วยวานิช มีผมไปถามช่างไม้ที่มาออกในงานเมืองนครปฐมเขาบอกว่า ถ้าอยากให้แข็งแรง ไม่แตกไม่หัก ไม่พัง ทาด้วยสี อะไรเขาเรียกว่าสีอะไรนะ ที่ที่เคลือบพื้นน่ะ
อ่า
เคลือบพื้นปาเก้สีอะไร
สี
จำชื่อไม่ได้นะนานๆพูดที
อันนั้นจำชื่อไม่ได้ครับผม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวถ้านึกออกค่อยพูดอ่ะเอาแต่ประมาณนั้นนะนะ ใช่ไหม มันจะแข็งมากเลย
ใช่ครับ
แต่มันแพงนะ
คล้ายๆ คล้ายๆกับยูริเทนเหมือนกัน แต่ยูริเทนเนี่ยจะ
ครับครับ อ่านั่นแหละ น่าจะยูรีเทนอ่ะ ทาปาเก้ใช่ไหมเออเขาบอกผมมาอย่างนั้นแหละ
ครับผม
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับผม
แล้วแล้วคุณบุญธรรมเคยใช้ไหม แต่งบประมาณมันจะสูงเกินนะ ใช่ไหม
ยูริเทนก็ไม่สูงหรอกครับแต่ว่ามันเป็นยูริเทนเนี่ยจะใช้เวลาเคลือบไปนานๆจะแตกลายงาครับผม
เอาไม่สูงเหรอครับ อ๋อเหรอครับ
เคลือบแตกลายงาบนพื้นเราเนี่ย
แล้วนี่สีวานิช
อันนี้ก็นุ่มเลยไม่แตก
วานิชเขาเรียกว่าวานิชเคลือบเงา และไม่ใช่แลกเกอร์
ไม่ใช่แลกเกอร์ครับ
หรอครับ อ๋อ แพงไหมอ่ะวานิชนี่แพงไหมเป็นขายเป็นกระป๋อง
เท่าๆกับยูริเทนนะครับ
อ๋อ ครับครับครับ
กระป๋องร้อย ร้อย ร้อยสิบบาทหรือสามร้อยยี่สิบบาทประมาณนั้น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมสงสัยเรื่องหนึ่งพญานาคเนี่ย ถ้าถ้าเป็นมังกรเขาจะเรียกว่าคาบแก้ว
ครับผม
พญานาคนี่เขาเรียกว่าอะไร
คาบไข่คาบซับบาดาลครับผม
ตามประเพณีที่ผมพอทราบมาคือเขาจะมีลูกแก้วมาปล่อย
ใช่ครับผม
เขาจะไม่เรียกคาบ
ครับเขาเรียกว่ามาพ่นพ่นลูกแก้วใช่ครับผม
เขาจะมาพ่นน่ะใช่ไหมมาปล่อยมาพ่น อ่า แล้วก็เป็นสิริมงคล
สิริมงคล
ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าตามตำนานเนี่ยก็คือจะพญานาคนี่ก็คือจะเป็นเจ้าของทรัพย์บาดาลอยู่แล้วล่ะ
ครับครับ
คือจะมา เอ่อ
สีสันสวยงาม
มาถวายทรัพย์บาดาลให้
อืม
แล้วแต่ผู้ที่ศรัทธา
ครับ
แล้วก็ สามารถขอพรขอเบิกทรัพย์บาดาลมาใช้ในชีวิต
ครับ
ของคนธรรมดาได้
อันนี้คือไม่ได้ทาสีเป็นสีของไม้ไผ่สีสุก
ใช่ครับ
ส่วนสีขาวๆนี่ทา
สีขาวๆนี่ไม่ใช่ทา อันนี้เป็นดินไทยครับผมผสม
อ๋อ ผสมกับดินไทยนะครับ สวยงามมากเลย อืม อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทครับ
สูงประมาณสักแปดสิบเซนได้นะ
แปดสิบเซนครับผม
อ่าเกือบเมตร เกือบเมตรแต่ถ้ายืดยืดนี่เกินนะ
เกือบเมตร เกินครับเกิน
ประมาณเมตรเมตรหนึ่งได้
ครับ
โอ้ สวยงาม เท่าไหร่นะ
สี่พันเก้าร้อย บาทครับ
สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วเซรามิกอะไรตรงนั้นเกี่ยวกับเราไหมอ่า พาพาไปดูหน่อย
อันนี้เป็นเพื่อน
เพื่อนมาฝากไว้
บูธกันครับ เออเป็นบูธที่มา
มาด้วยกัน
ล็อกเนี่ยใส่ใช้สองบูธ
อ๋อ เขาก็เป็นโอท็อปเหมือนกัน
โอท็อปเหมือนกัน
ของคุณบุญธรรมนี่วันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคมห้าเก้า
สิบเก้าถึงยี่สิบหก
งานมี สิบเก้าถึงยี่สิบหก
ครับ
คนยังมาเที่ยวได้ แล้ว แล้วไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้ได้กี่ดาวแล้วครับ
อันนี้ได้สามดาวครับผม
สามดาว สำหรับปีนี้ใช่ไหม
ครับผม
ต้องส่งทุกปี
ส่งทุกปีครับ
ตรวจดาว เขาจะส่งกันประมาณเดือนไหน
เดือนประมาณ ประมาณเดือนไหนครับประมาณเดือน เอ ดาวเนี่ยครับ
ครับ
ประมาณสามสี่เดือนก่อนนะครับ
อ่า
ประมาณเดือน
อันนี้เป็นคนพะเยาก็อู้คำเมือง
เมืองครับผม
ผม ผมพูดไม่เป็นนะ เขาบอกอะไร เฮือนประติมาเซรามิกสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น
เรือนประติมาเซรามิก อันนี้เป็นบูธเพื่อน
อันนี้เป็นภาษากลางแล้ว อ่ะ เชิญคุณบุญธรรมช่วงสุดท้าย ชวนคนมาอุดหนุนผลงาน มาเที่ยวงาน หรือแนะนำผลงานเป็นภาษาเหนือให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ
เชิญเลยครับ ดังๆนิดนึงนะครับ
เจ้า
อ่ะ ยืนตรงนี้จะได้เห็นของ
ครับพี่น้อง
อ่ะหันหน้ามาเลยครับผม อู้คำเมืองเลยครับ
พี่ อ่าโอ้คำเมืองเลย
อ่ะเชิญเลยครับ
อ่าครับมาเชิญมาพองานเด้อครับเด้อ
ครับ
มาพองานที่เมืองทองธานีครับผม
ครับผม
เกี่ยวกับงานปั้นฝุ่นไม้ไผ่เกี่ยวกับงานปั้นต่างๆเยอะแยะเลยครับผม
ครับครับ
มีฮือพอจนถึง สิบแปดถึงยี่สิบหก
ครับ
ธันวาเนี่ยครับผม
ครับ
ถ้าเขาเชิญครับผม
ครับ ขอบคุณคุณบุญธรรมมากนะครับก็แหมเห็นผลงานแล้วต้องบอกว่าฝีมือยอดเยี่ยมเลยนะ
ยินดีครับผม
อ่า ยอดเยี่ยม
อันนี้ปั้นนกปั้นเมื่อกี้นะแต่ว่ามันต้องปั้นนั่นมันต้องได้
อ๋อเพิ่งปั้นเมื่อกี้แหละครับ แล้ว แล้วต้องไปอบต้องรอแห้งหรืออะไรยังไง
แอร์แอร์นี่ก็แห้งครับ
อ๋อ แต่ แต่แป๊บเดียวก็แห้งแล้วใช่ไหม
ประมาณสักนู่นนะถ้าถ้าถ้าอากาศเย็นๆจะจัดก็แห้งเร็ว
ครับ
ร้อนๆจะจัดก็แห้งเร็ว
แล้วพวกนี้เดี๋ยวถามหน่อย ทำหัวโขนเนี่ยมันต้องผสมชันด้วย ไปในของเนื้อผงไม้ไฟ
อ่า
ฝุ่นไม้ไผ่หรือขี้เลื่อย อันนี้ต้องผสมชันไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
แล้วจะโดนแมลงสาบ
สมกาวปาเก้
มอดปวกกัดกินไหมครับ
ไม่กินสบายมาก
แต่ถ้าเป็นรำไม่ได้เลย
รำไม่ได้อ่อนเดี๋ยว
รำผสมชันก็จะจะยังโดนกินอยู่ไหม
ยังโดนหอม
ก็ยังกินอยู่เหรอครับ ผสมชันก็เอาไม่อยู่เหรอครับ
หอมหอมอยู่
เคยลองยังครับ
ชันนี่ยังยังไม่เคยลองแต่ว่า
อ่า
ไอ้ลำเนี่ย มันมีความหอมของเขาเนาะ
แม้ผสมกาวมันก็กิน
ครับผมครับ
แล้วมัน
โอ้ยิ่งชอบชอบมาก
<laughs> อ๋อเหรอครับ
แมงสาบแมงสาบชอบ
แต่กลิ่นมันหอมหวนเหลือเกินนะ
ครับผมหอมมันหอมเกิน
อ๋อ ขอบคุณมากเดี๋ยวก่อนจบ คุยกับคู่คู่บุญบารมีไหมสวัสดีครับคุณน้ำฝน เจอได้คุยกันในโทรศัพท์นาน อ่านี่ไปไหนก็ไปด้วยกันเลยใช่ไหม คุยสักนิดได้ไหมครับแนะนำหน่อย <laughs> อย่าไม่อยากคุยเหรออ่าก็เขาก็มาช่วยงานนะ แล้ว
อายมันอาย
อ๋อขี้อายนะแล้วแล้วอันนี้นี่อ่าไม่ทราบว่ายังไงเราก็ต้องช่วยเพื่อนขายหรือเพื่อนก็มาอยู่ด้วย
ใช่ครับอยู่ด้วยกันอยู่ด้วย
หรอครับ แล้วตำบลอำเภอเดียวกันเลยป่ะ
นี่นี่อำเภอแม่ใจเหมือนกันครับผม
งานเซรามิก แม่ใจเหมือนกันอ๋อมีพวกนี้ด้วยเหรอครับ
มีครับมี
แล้วทำกันเยอะไหม
ทำกัน ทำกันเป็นโรงงานเลยครับเยอะเลยครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
อันนี้เป็น เป็น
เพราะผมเพิ่งรู้นะปกติเราจะได้ยินคือลำปางแล้วก็จะไปเจอตามคณะที่เรียนเกี่ยวกับมัณฑนศิลป์เซรามิก
เป็นลายของเวียงบัวนะ อันนี้ ใช่ใช่ อ่ะ อันนี้เป็นลายของเวียงบัวเลยนะ
เวียงบัวทำกันมานานแล้วหลายสิบปี
แล้ว
หรือว่าเป็นตั้งแต่รุ่นปู่ทวด
มีตำนานเป็นร้อยร้อยปีเลยครับ
โอ้เป็นร้อยปีเลยนะครับ
เป็นร้อยร้อยปี
แต่แต่อันนี้นี่เราเพิ่งมาสร้างตำนานใหม่
อันนี้เพิ่งจะตำนานใหม่
อ๋อโอเค
เมื่อประมาณยี่สิบห้าปีก่อน
ครับครับ อ่าคุณบุญธรรมพอบอกราคาคร่าวๆก่อนจบรายการหน่อยได้ไหมอ่าเดี๋ยวผมจะถามอยากจะรู้เพราะว่าถ้าคนดูเขาคงอยากรู้มันราคาเท่าไหร่นะอย่างอย่างนกนี่บนขอนไม้นี่เท่าไหร่ครับ
ประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบ
อ่าแล้วตัวเล็กนี่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
แล้วตัวนี้ล่ะครับ
อันนี้ครับ อันนี้เก้าร้อยบาท
เก้าร้อยอ่าแล้วอย่างนี้ล่ะครับ
อันนี้ อันนี้เป็นท่าขดเนี่ยอันนี้ท่ายาก ท่ามังกรวาลีเนี่ยนะ
อ๋อถ้าท่ายากจะแพง
ท่ายากก็แพงครับผม
ปั้นยาก
อันนี้ก็ประมาณพันกว่า
พันกว่า
พันห้าร้อยบาท
แล้วถ้าสิงระดับตัวประมาณนั้น
ประมาณเก้าร้อยบาท
อยู่ที่ประมาณหนึ่งฟุตได้นะ
ครับ
เก้าร้อยบาทแล้วแล้ว
เกินเกินฟุตครับประมาณสี่สิบเซน
เกินฟุตเหรอครับ อ๋อแล้วแล้ว
สี่คูณสี่สิบคูณสี่สิบ
สี่สิบเซนนะแล้วนกอินทรีนั่นแหละครับ
นั่นสิราคาเก้าร้อยบาทครับผม
เก้าร้อยบาทแล้วนายทองเหม็นขี่ควายชื่ออะไรนะ
อันนั้นนั้นพันห้าร้อยบาท
พันห้า แล้วนอกเหนือจากนี้ก็คือใครชอบอะไรเป็นพิเศษมาคุยกันได้
ได้ครับ
โทรคุยได้สั่งปั้นได้
สั่งปั้น
ราคาตกลงพอใจปั้นได้เลย
นะฮะ กันเองครับ
กันเองนะครับได้ครับขอบคุณคุณบุญธรรมมากเลยนะครับผมสวัสดีครับครับครับ